มาอีกเรื่องหนึ่งค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่beartai BRIEF นั้นพยายามจะนำเสนอบ่อยๆค่ะ เพราะว่าเราจะต้องนอกจากเราจะมีเทคโนโลยีแล้ว เราต้องหันกลับมาดูว่าเราได้ทำลายโลกไหม เราก่อมลพิษหรือเปล่า เราจะทำอย่างไรเพื่อลดมลพิษให้โลกนี้นะคะ แม้จะเป็นเรื่องธรรมดาที่เราเห็นเวลาคนสูบบุหรี่ใช่ไหมคะ พอสูบบุหรี่ปุ๊บก้นบุหรี่เขาจะทิ้ง แต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าก้นบุหรี่เป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมาก โดยก้นบุหรี่แต่ละอันนั้นนะคะ เขาศึกษามาแล้วว่ามีสารเคมีมากถึง 7,000 ชนิด และถ้าเกิดว่าเราทิ้งลงน้ำนะ ก้นบุหรี่เนี่ยสูบเสร็จแล้วดีดติ้งทิ้งลงน้ำทิ้งลงท่อระบายน้ำปุ๊บเนี่ย มันจะสามารถก่อมลพิษต่อน้ำได้ถึง 50 ลิตรทีเดียว ล่าสุดค่ะ Eco Filter ซึ่งเป็นบริษัทสตาร์ทอัพจากประเทศเม็กซิโก พบวิธีที่จะย่อยสลายตัวกรองบุหรี่ลงไปได้ ด้วยการนำเห็ดนางรม เห็ดนะ เห็ดนางรมหรือ Oyster Mushroom มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Pleurotus ostreatus ค่ะ นี่หน้าตาแบบนี้เห็ดนางรมนะคะ เอามาช่วยในการย่อยสลายก้นบุหรี่ โดยเห็ดนางรมจะทำการล้างพิษจากก้นบุหรี่ได้ใน 30 วัน และย่อยสลายจนเหลือไว้เพียงเยื่อเซลลูโลสที่สามารถนำไปใช้ในการผลิตกระดาษได้ค่ะ ทั้งนี้บริษัท Eco Filter ได้ร่วมกับองค์กรในประเทศเม็กซิโกในการเก็บขวดพลาสติกที่เต็มไปด้วยก้นบุหรี่เพื่อจะนำไปรีไซเคิลนั่นเองค่ะคุณอาร์ต
ครับผมก็เป็นสตาร์ทอัพนะครับที่ดีมากๆคือผมเคยได้ยินมานานแล้วว่าก้นบุหรี่เนี่ยมันย่อยสลายได้ยากมากๆนะครับแล้วก็วิธีการนี้นะครับทำให้น่าจะช่วยโลกได้อย่างมากดูเห็นรูปภาพนะครับกองก้นบุหรี่เนี่ยน่ากลัวมากๆนะครับปัจจุบันเนี่ยมีการจำหน่ายบุหรี่นะครับกว่า 4.5 ล้านล้านมวนในทุกๆปีนะครับโดยก้นบุหรี่จำนวนมากได้ถูกทิ้งเป็นขยะตามท้องถนนนะครับสวนสาธารณะชายหาดแม่น้ำทะเลสาบหรือมหาสมุทรนะครับซึ่งสารนิโคตินนะครับโลหะหนักและสารพิษอื่นๆจะถูกปนเปื้อนลงไปในสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับแล้วก็กลายเป็นมลภาวะไมโครพลาสติกในเวลาต่อมานะครับสิ่งที่ Eco Filter พยายามทำนั้นนะครับเป็นส่วนหนึ่งของการลดมลภาวะในสิ่งแวดล้อมนะครับพี่ตาซึ่งถ้าถามผมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยไม่สูบบุหรี่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าตอนนี้ คนที่ มีเจอโควิดใช่ไหมครับพี่ตาอย่างที่เราทราบกันว่ามีปัญหาลงปอดเนี่ยคนที่สูบบุหรี่เนี่ยก็จะ
ค่ะ
มีโอกาสที่จะ เสียชีวิตได้สูงกว่าคนทั่วๆไปมากๆนะครับเพราะฉะนั้น
อาการหนัก ค่ะ
อาการหนักมากๆนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเข้ามาช่วยสิ่งแวดล้อมทำลายก้นบุหรี่นะครับแต่ว่าพวกเรานะครับก็ไม่สูบบุหรี่ก็จะดีที่สุดครับพี่ตาครับ
อืม อืม ค่ะคือก้นบุหรี่นี้ย่อยสลายยากมากใช่ย่อยสลายมากแล้วก็ยังมีสารพิษด้วยมีสารพิษหลายชนิดด้วยนะคะคุณอมิวส์บอกว่าไม่สูบบุหรี่ดีที่สุดค่ะ